ทั้งนาน
สวัสดีเด้อพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เข้ามาบุกมาบุกกัน ขุมสมบัติของอาจารย์พลนะครับ วันนี้ ขุมอาจารย์พลนะครับ มือมิก มือมิกตัวท็อปในในโซนนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่พวกนะ เพิ่นกำลังเตรียมของนะครับเมื่อคืนเพิ่นไปงานมาพี่น้อง ไปงานมานะครับกำลังเตรียมของว่าจะ test ระบบกันอีกนิดหน่อยนะครับ ผม test ระบบกันจักหน่อยนะครับ ผู้ใด อยากจ้างการจ้างงานกับมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ไว้ใกล้ๆครับ ลืมหมองไว้เลยนะ
งานใหญ่บ่ได้เฮาก็ลงงานน้อยๆเอา
ถ้าไว้ใกล้ๆกันได้ก็ได้
สุดยอดนะครับผม
นี่มีหมองไว้สิ
เบิ่งโลดพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาแต่งานเมื่อคืนนะครับผม
แต่มึงบอก
ขุมสมบัตินะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมระบบกันอยู่ อาจารย์สร้างตู้ของอันของน้ำผู้ใดนี่
พีเทค พีเทคอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ พีเทคอำนาจเจริญ
ตู้เบสนะ ทู เค สารคาม
ทู เค สารคาม
ใครบ่เคยได้ฟังรุ่นนี้อยากให้ฟังเบิ่งอยู่
มัน
เพราะว่า
มันแน่นบ่
เพราะว่า เสียงมัน ออกมานี่ ประเภท
ประเภทหูดับตับใหม่บ่
หูดับตามใหม่ เหลือเสือก็รุ่นนี้อีก
นั่นบ่
หมายถึงเหลือเสือก็รุ่นนี้ รุ่นน้อยกว่า
แต่ว่า
แต่ว่าความเลิกความดังนี่
แต่ว่าคุณภาพอันนี้กว่าว่าติ
คุณภาพมันเนี่ย ห่วย
ขายทั้งไอศกรีมนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจักสิเอาเงินไปเก็บไว้ใส่
เอาไปในกระเพาะนี่ล่ะ
<laughs> เอาซุแนว นะครับผมเอาซุแนว อันนี้ร้านเพิ่นนะครับหามัดหามิ้นให้มาอยู่ เอา กำลังเตรียมระบบนะครับ รอก่อนรอก่อนอีกไม่นานนะครับผม
ได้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 ยกได้ออกเข้า ตั้งซึ่งเงิน
ปวดเหี่ยวด้วยวันนี้ห้องน้ำอยู่ไสน้อง
ของน้ำได้ได้สอง
อ๋อ
ตัวตัวสูงอันนี้ตัวเตี้ย
นี่ก็
น้ำมีส่วน
อืม มัดลายบ่ได้ข่าวว่า บ่เฮ้ย มัดลายบ่เฮ้ย
ซึ่งมัดซึ่งมาเก็บแต่ว่า บ่ให้เฮาบ่ายแท่งชิงเจ้าของคือหยังน่ะบักงาน
มัดลายบ่ มัดลายบ่เฮ้ยได้ข่าวว่ามัดลายบ่
โอ้ยเว้า อันให้คันเฮาหาให้ละคักโพดคันเฮาไปพ่อมัดแล้วสิดึงออกให้แล้วดีตายโลด
พี่น้อง ไอศครีมนี่ก็ขายเบิดเรียบร้อยบ่นี่
อันที่เอา เอาตัวอย่างตัวอย่างเพราะว่าบ่ได้มี
เลยบ่ได้ เลยบ่ได้ซิมซ้ำ
บ่ได้ซิมเดี๋ยวเนาะ อันยากพ่อว่า
เฮ็ดซุมื้อขายซุมื้อ
เฮ็ดซุมื้อขาย
ไปขายบ้านโนนสลาจักเที่ยอยู่บ่ล่ะ
บ่
โอ้ย
บ่ไปฮอดฮอดแต่บ้าน
มันเบิดเบิดก่อนว่าติ
บ่แม่นมันบ่ได้ลูกค้า
อ๋อบ่
ไปฮอดแต่บ้านโพนสว่างระยา
อืม
บ่ไกลเด้ความไปหันก็บ่ไกล